ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราเนี่ยมาจัด tier list กันอีกแล้ว tier list ที่เราจะมาจัดในวันนี้ก็คือชุดตัวละครของยูนะก็คือจะมีตัวพิเศษนั่นก็คือยูโอโอเคตัวแรกเลยคือยูโอก็คือให้อยู่ S นะทุกคน เป็นตัวละครร่างผู้ชายตัวแรกที่ยูมีและเป็นตัวปัจจุบันตัวล่าสุดด้วย ต่อมาอันนี้โอยูริเวอร์ชัน3โอยูริเวอร์ชัน3ก็ค่อนข้างที่จะอยู่กับมันมานานพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ S อยู่ข้างหน้า UO ต่อมาก็คือ เอ้ยไม่ใช่โอยูริเวอร์ชัน3เวอร์ชัน4ต่อมาชุดนักเรียน อันนี้ก็คือจะเป็นชุดนักเรียน V2 ไม่ได้เอา V3 มาแต่ว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก ก็คือ SS แล้วก็อันนี้คือร่างปกติ SS อันนี้อะไรอะโอยูริเวอร์ชัน2ก็อันนี้โอยูริเวอร์ชันอะไรวะ เวอร์ชัน3เออ ก็อยู่ B เนาะเพราะว่าใช้แบบพอได้ไปใส่ไอชุดนั้นนะแล้วคือแบบใส่ใช้นานเว้ย ต่อมาโอยูริเวอร์ชันก็คือ ก็น่าจะรู้เนาะว่าทำไม